กองกำลังสุรสักมนตรีขออนุญาตนำเรียนสรุปผลการปฏิบัติงานรอบ1ปีประจำปี2567เพื่อุณาทราบโดยมีหัวข้อการบรรยายตามจอภาพรับการปฏิบัติงานของกองกำลังสุรสักมนตรีปฏิบัติตามพันธกิจ5ประการโดยมีผลการปฏิบัติที่สำคัญในแต่ละพันธกิจดังนี้พันธกิจที่1การเฝ้าตรวจและป้องกันพื้นที่ชายแดนการขับเคลื่อนงานด้านการข่าวหน่วยมุ่งเน้นระบบงานด้านการข่าวโดยการจัดประชุมโต๊ะข่าวเป็นประจำทุกเดือนติดตามประเมินภัยคุกคามรวบรวมข้อมูลเป้าหมายบุคคลและกำหนดพื้นที่เพ่งเล็งที่่ผาานม มีการจัดการประชุมรวมจำนวน47ครั้งจัดการประชุมศูนย์บูรณาการร่วมต้านยาเสพติดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวกลุ่มกระบวนการเครือข่ายกระทำผิดกฎหมายพื้นที่ชายแดนรวมจำนวนแครั้งได้ข้อมูลเครือข่ายผู้กระทำผิดจำนวนทั้งสิ้น70เครือข่ายพร้อมทั้งผู้บัญชาการกองกําลังสุลสักมนตรีได้เดินทางไปประสานงานในพื้นที่กับกองกําลังข้างเคียงเพื่อแลกเปลี่ยนข่าวสารร่วมกันส่งผลให้งานด้านการข่าวและยุทธการมีประสิทธิภาพมากขึ้นจนสามารถขยายผลการจับกลุ่มที่เชื่อมโยงไปยัง พื้นที่กองทัพภาคที่3ได้จํานวนหนึ่งเครือข่ายผลสำฤทธิ์การเตรียมสนามรบด้านการข่าวหน่วยได้วางแผนใช้เครื่องมือเฝ้าตรวจและยุโทโภปกรณ์พิเศษประเภทต่างๆมาใช้งานส่งผลให้มีการรายงานข่าวสารความเคลื่อนไหวตามพระราชบัญญัติต่างๆจานวน968ข่าวเป็นข่าวสารที่นาไปสู่การจับกลุ่มจํานวน88ข่าวการติดตามและตรวจสอบความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนในห้วงที่ผ่านมาหน่วยได้รับรายงานการละเมิดข้อตกลงของรัศดรลาวจํานวน5ครั้งใน4พื้นที่ปัจจุบันได้ประสานจังหวัดและอำเภอประท้วงแล้วทุกพื้น เพื่อสแสดงความไม่ยอมรับในการกระทําการใดๆที่ทําให้เกิดผลกระทบต่อเส้นเขตแดนรวมทั้งเก็บรวบรวมหนังสือประท้วงเป็นฐานข้อมูลและรายงานหน่วยเหนือได้รับทราบเพื่อเป็นประเด็นนําเสนอไปสู่การแก้ไขปัญหาต่อไปรวมทั้งในห่วงที่ผ่านมามีการตรวจพบอากาศยานไร้คนขับในพื้นที่ชายแดนจํานวน12ครั้งใน2พื้นที่โดยคาดว่าเป็นของกลุ่มขบวนการลําเลียงยาเสพติดหรืออาจเป็นของกลุ่มผู้กระทําผิดกฎหมายต่างๆที่ใช้ในการตรวจการปฏิบัติงานของเจ้าหนา้าที่การเสริมสร้างระบบเฝ้าตรวจชายแดนได้มีการพัฒนา ระบบเฝ้าตรวจชายแดนให้สามารถเฝ้าตรวจพื้นที่ได้ตลอด24ชั่วโมงเพื่อเป็นการออมกําลังพร้อมทั้งเสริมประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานโดยได้แบ่งมอบยุธทธกรณ์พิเศษและเครื่องมือเฝ้าตรวจชายแดนที่ได้รับจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกและกองทัพไทยรวมถึงเครื่องมือเฝ้าตรวจที่ทันสมัยของหน่วยเฝ้าตรวจชายแดนที่21เพื่อเป็นเครื่องมือสําคัญที่จะช่วยให้การปฏิบัติภารกิจของกําลังพลเกิดความต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นต่อเรื่องดังกล่าวหน่วยได้จัดการฝึกอบรมยูนิตสคูให้กับกําลังพลในการใช้งานเครื่องมือ ตรวจในพื้นที่เพ่งเลงต่างๆส่งผลให้สามารถใช้โดรนตรวจพบยาเสพติดบริเวณริมแม่น้ำโขงและหน่วยได้ดำเนินการของบประมาณในการจัดหาเครื่องมือเฝ้าตรวจเพิ่มเติมจากกองทุนปปสและกสะทชจำนวน4รายการซึ่งจากสถิติการปฏิบัติภารกิจในการเฝ้าตรวจชายแดนชี้ให้เห็นว่าทุกหน่วยสามารถปฏิบัติภารกิจได้ต่อเนื่องโดยมีสถิติการเฝ้าตรวจพื้นที่34,286ครั้งการจัดตั้งจุดตรวจด่านตรวจ25,557ครั้งการลัดตรวเณน 34,206ครั้ง การเตรียมสนามรบด้านกิจการพลเรือนมีการพัฒนาสัมพันธ์กับประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกับส่วนราชการและภาคประชาชนดําเนินการรวม9,644ครั้งนำไปสู่การจัดตั้งเครือข่ายมวลชนอาสาสมัครกิจการพลเรือนได้จํานวน698คนสามารถจัดทําฐานข้อมูลบัญชีทรัพยากรพลเรือนให้เป็นปัจจุบันจํานวน5ชุดพันธกิจที่2การเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนการปรับปรุงและพัฒนาแผนเผชิญเหตุโดยหน่วยมีแผนเผชิญเหตุ17แผนปัจจุบัน ได้ดาเนินการปรับปรุงแล้วจํานวน3แผนและดําเนินการฝึกแล้วจํานวน2แผนคือแผนราชสีหพื้นที่ดอนชมและแผนนาคา4พื้นที่ดอนโคราชพร้อมทั้งได้ซักซ้อมแผนอพยพประชาชนโดยดําเนินการฝึกซักซ้อมการปฏิบัติบนภูมิประเทศจำลองและการฝึกจําลองสถานการณ์มีส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมการฝึกจํานวน500คนดารงการฝึกจัดตั้งจัดระบบและควบคุมการใช้กําลังประชาชนและพัฒนาเครือข่ายภาพประชาชนประกอบด้วยการประสานการปฏิบัติกับอาสาสมัครกิจการพลเรือนและส่วนราชการในพื้นที่ การเสริมสร้างเครือข่ายจิตอาสาประชาสังคมการเสริมสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในพื้นที่ชายแดนในกิจกรรมรวมพลังประชาชนการบูรณาการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพกำลังประชาชนในพื้นที่ชายแดนจัดเวทีประชาคมเพื่อทำแผนปฏิบัติการป้องกันภัยในระดับตำบลจำนวน69แผนพร้อมทั้งขับเคลื่อนเครือข่ายการมีส่วนร่วมตามแผนโดยปัญหาที่พบส่วนใหญ่จะมีเฉพาะผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นวัยกลางคนและผู้สูงอายุทำให้การขับเคลื่อนตามแผนมีอุปสรรคไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มประ าการประชาสัมพันธ์และการปฏิบัติการจิตวิทยาจัดกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์กับสื่อมวลชนทั้ง5าจังหวัดชายแดนเพื่อเป็นเครื่องมือและสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการเผยแพร่ข่าวสารรวมถึงประสานขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์ผลการปฏิบัติงานของหน่วยผ่านช่องทางต่าง ทั้งสื่อหลักและสื่อท้องถิ่นผลการดำเนินการสามารถจัดทําทําเนียบสื่อมวลชนในพื้นที่ชายแดนมีสื่อมวลชนร่วม75รายพันธกิจที่3การแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนหน่วยได้จัดก,การประชุมหารือป้องกันและแก้ไขปัญหาการลักลอบดูดทรายการลักลอบนําเข้าสินค้านอกทางอนุมัติตลอดจนการป้องกันและแก้ไขปัญหาเส้นเกตแดนตามลําแม่น้ําโขงในพื้นที่รับผิดชอบโดยได้เชิญสภาความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงการต่างประเทศจังหวัดตํารวจปูทอนศุลกราการสานักง,งานที่ดินและส่วนราชการ การที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมโดยในที่ประชุมร่วมมีแนวทางแก้ไขปัญหาที่สําคัญในแต่ละประเด็นประกอบด,ด้วยการแก้ไขปัญหาดูดรายากองกําลังศุลศักดิ์มนตรีขอให้จังหวัดพิจารณาบรรจุและแต่งตั้งกองกําลังศุลศักดิ์มนตรีเข้าเป็นคณะกรรมการพิจารณาดูดรายประจําจังหวัดเพื่อร่วมให้ก็อคิดเห็นในการขออนุญาตของผู้ประกอบการโดยในห้วงที่ผ่านมาหน่วยได้บูรณาการกําลังร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดอคอนครพนมร่วมกันจับกลุ่มตรวจยึดเรือดูดรายจํานวนหําพร้อมลูกเรือในพื้นที่ตําบลน้ํากํัา อำเภอธาตุพนมซึ่งจุดจับภุมอยู่ในอาณาเขตของราชอาณาจักรไทยปัจจุบันสถานีตำรวจภูธรธาตุพนมได้ส่งสำนวนไปยังอายการจังหวัดนครพนมและอายการจังหวัดนครพนมได้สั่งฟ้องแล้วการลักลอบนำเข้าส่งออกสินค้าหลบเลี่ยงภาษีหน่วยร่วมกับกระทรวงเกษตรซึ่งจัดชุดพยานาคาราชในการสกัดกั้นการนำสินค้าเกษตรสินค้าหนีภาษีและยาเสพติดที่ลักลอบเข้ามาในพื้นที่รับผิดชอบ จนนำไปสู่การตรวจยึดจับกลุ่มเรือบรรทุกสินค้าลักลอบนําเข้ากระเทียมและควบคุมพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพการแก้ไขปัญหาเกาะดอนและเส้นเขตแดนโดยได้สร้างความเข้าใจชี้แจงให้กับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้รับทราบแนวทางในการปฏิบัติที่ถูกต้องจากหน่วยงานสภาความมั่นคงแห่งชาติและกระทรวงการต่างประเทศร่วมกับจังหวัดและอำเภอในการจัดระเบียบจุดผ่อนปรนทางการค้าโดยเฉพาะพื้นที่จุดผ่อนปรนทางการค้าอำเภอท่านพนมที่มีปัญหาความขัดแยง้งและการเรียกรับผลประโยชน์หน่วยได้เข้าแก้ไขปัญหาร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง จัดเจ้าหน้าที่เข้าติดตามอย่างใกล้ชิดสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีและได้มีการทบทวนบทเรียนหลังการปฏิบัติเพื่อนําไปวางแผนการปฏิบัติให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นผลักดันให้มีการจัดระเบียบเรือตามลําแม่น้ําโขงด้วยการขึ้นควบคุมทางทะเบียนกับกรมเจ้าท่าและหน่วยงานความมั่นคงเพื่อให้สามารถตรวจสอบและควบคุมได้ในพื้นที่ชายแดนจากสถานการณ์ภัยพุกคามที่สําคัญตามห่วงเวลาหน่วยได้ดําเนินการจัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธีจานวน7็ครั้งในพื้นที่เป้าหมายจํานวน17อําเภอชายแดนเข้าควบคุมอํานวยการในพื้นที่ส่ง ผลให้สามารถบังคับใช้กฎหมายต่อผู้กระทําผิดกฎหมายตามแนวชายแดนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสรุปผลการตรวจยึดจับกลุ่มตามพระราชบัญญัติต่างๆที่สําคัญดังนี้การจับกลุ่มการกระทําผิดในพระราชบัญญัติยาเสพติดสามารถจับกลุ่มในพื้นที่ตามแนวชายแดนจํานวน7 0 3ครั้งผู้กระทําผิดจํานวน832รายของกลางยาบ้า61ล้านเก้าแสมรเม็ดเฮโรอีน58.85กิโลกร,รมัมไอซ์ 2,901กิโลกรัมและตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในระยะเร่งด่วน3เดือนหน่วยได้ให้ความสําคัญในการขับเคลื่อนในการดําเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและหน่วยเหนืออย่างจริงจัง หน่ว um ยจึงได้จัดทาแผนปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนของกองกําลังศุรศักดิ์มนตรีโดยผู้บังคับบัญชาได้เดินทางลงพื้นที่เพื่อชี้แจงแผนการปฏิบัติให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บังคับการตารวจภูธรจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ทั้ง5จังหวัดได้รับทราบซึ่งหน่วยงานของแต่ละจังหวัดได้มีความเข้าใจแผนและให้ความร่วมมือในการปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังโดยผลการปฏิบัติตามแผนปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนกองกําลังศุรศักริ์มนตรีในการบังคับใช้กฎหมายปิดล้อมตรวจ จำนวน276ครั้งซึ่งตั้งแต่วันที่6มิถุนายนจนถึงปัจจุบันสามารถดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นไปแล้วจำนวน345ครั้งคิดเป็นร้อยละ125 บรรลุตามแผนที่ตั้งไว้โดยมุ่งเน้นในพื้นที่เป้าหมายคือพื้นที่หมู่บ้านตามแนวชายแดนซึ่งปัจจุบันเริดำเนินการไปแล้ว81หมู่บ้านและหมู่บ้านตอนในตามภาพข่าวที่ปรากฏจํานวน245หมู่บ้านรวมทั้งสิ้น326หมู่บ้านจากการบังคับใช้กฎหมายปิดล้อมตรวจค้นจานวน345ครั้งสามารถจับกลุ่มผู้กระทําผิดได้จํานวน415รายของกลางยาบ้า1,447,196เม็ดและไอซ์494กิโลกรัมมีการสกัดกั้นตรวจยึดจับกลุ่มให ในพื้นที่ตามแนวชายแดนจำนวน78ครั้งผู้กระทำผิด88รายของกลางยาบ้า25,586,910ล้านเมตรไอซ์920กิโลกรัมและเฮโรอีน1ิ5 8 4กิโลกรัมโดยมีการตรวจยึดจับกลุ่มยาเสพติดรายสำคัญในห้วงที่ผ่านมามีการตรวจยึดจับกลุ่มของกลางยาบ้าหลัก1ล้านเม็ดขึ้นไปจำนวน8ครั้งและมีการจับกลุ่มในพื้นที่ตอนในที่มีความเชื่อมโยงกับพื้นที่ชายแดนสามารถจับกลุ่มได้จำนวน17ครั้งผู้กระทำผิด30รายพร้อมขอายาบ้ายน6 แสนเจมเมตรไอซ์2,099กิกโลกรัมยาอี2000เมตรนอกจากนี้ยังได้ขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์สนับสนุนการปฏิบัติงานแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลจัดประชุมชี้แจงนโยบายให้กับชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนรับทราบวิธีการและผลลัพธ์ที่ต้องการขณะเดียวกันได้จัดคณะผู้บังคับบัญชาเข้าหารือร่วมกับส่วนราชการของจังหวัดและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่รับทราบแนวทางการประชาสัมพันธ์พร้อมจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าว เอกสารใบปลิวสปอร์ตกิทยุสําหรับออกอากาศโดยให้กองบังคับการควบคุมอํานวยการปฏิบัติชุดปฏิบัติการจิตการพลเรือนเข้าประชาสัมพันธ์ในพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมายรวมจํานวน683หมู่บ้านในขั้นการประเมินผลได้จัดผู้บังคับบัญชาร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่เข้าสังเกตการประเมินความพึงพอใจของประชาชนและเชิญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าร่วมสังเกตการให้ทราบถึงการปฏิบัติ ที่บัดเป็นรูปธรรมของหน่วยโดยภาพรวมประชาชนมีความเชื่อมั่นรับทราบนโยบายของรัฐบาลทราบช่องทางการแจ้งข่าวสาร พร้อมทั้งให้ความร่วมมือการจับกลุ่มการกระทําผิดในพระราชบัญญัติศุลกากรจับกลุ่มจํานวน70ครั้งผู้กระทําผิด27รายตรวจยึดของกลางจํานวน34รายการจับกลุ่มการกระทําผิดในพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองจับกลุ่มจํานวน72ครั้งผู้กระทําผิด180รายส่วนใหญ่เป็นชาวลาวที่ต้องการเข้าไปทํางานในพื้นที่ตอนในของไทยก um. ารจับกลุ่มการกระทําผิดในพระราชบัญญัติป่าไม้ามาจับกลุ่มจํานวน15ครั้งผู้กระทําผิด7รายของกลาง3รายการการจับกลุ่มการกระทําผิดการจรกรรรถยนต์และรถจักรยาน์้า จับกลุ่มจำนวน35ครั้งผู้กระทำผิด6รายของกลางรถยนต์จำนวน14คันและรถจักรยานยนต์จำนวน55คันโดยเจตนารมณ์ของผู้ขับบัญชาต้องการให้สามารถติดตามและนำส่งรถที่ถูกโจรกรรมกลับคืนให้กับผู้เสียหายได้จํานวน16รายเป็นรถยนต์จำนวน5คันรถจักรยานยนต์จำนวน11คันโดยเจ้าของรถมีความซาบซึ้งและขอบคุณหน่วยเป็นอย่างมากการจับกลุ่มการกระทําผิดในพระราชบัญญัติอาวุธปืนและเครื่องกระสุนจับกลุ่มจำนวน42ครั้งผู้กระทำผิด50รายตรวจยึดของกลาง รายการการจับกลุมการกระทําผิดในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าจับกลุมจํานวน6ครั้งผู้กระทําผิด2รายตรวจยึดของกลางจํานวน14รายการหน่วยดําเนินการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านแกนหลักและชุมชนในพื้นที่รับผิดช,ชอบตามแผนงานโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประกอบด้วยจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมรับทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น เพื่อจัดทำ IPBN ด้านยาเสพติดในพื้นที่การฝึกอบรมรัษฎรอาสาป้องกันพย,ยาเสพติดจัดตั้งเป็นแหล่งข่าวประชาชนจำนวน1น0่นคนนำมาซึ่งการให้ข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจำนวน82ข่าวนำไปสู่การจับกลุ่มผู้กระทำผิด22คดีการจัดกิจกรรมฝึกอบรมเยาวชนาร์ทฮีโร่เพื่อลดอบายามุขในชุมชนส่งผลให้เยาวชนมีส่วนร่วมเป็นแกนนำเยาวชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาย,ยาเสพติดสร้างชุมชนให้เข้มแข็งนอกจากนี้ยัง ประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนที่เสพยาเสพติดสมัครใจเข้ารับการบําบัดร,รักษาในสถานพยาบาลของรัฐจํานวน23รายพันธกิจที่4การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านผู้บัญชาการกองกําลังสุรศัก์มนตรีได้มุ่งเน้นขับเคลื่อนการพัฒนาความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านทั้งสองระดับสามารถขับเคลื่อนการปฏิบัติสรุปได้ดังนี้การพบปะ แบบเป็นทางการของผู้บังคับบัญชาจํานวน6ครั้งการพบปะหัวหน้ากองบัญชาการทหารแขวงในนามชุดประสานงานประจําพื้นที่ชายแดนไทยลาวดาเนินการแล้ว10ครั้งนําไปสู่การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกันจนสามารถจัดกิจกรรมร่วมกันที่สําคัญดังนี้การประชุมเตรียมการสําหรับการลาตะเวนร,ร่วมทางบกและทางน้ําจํานวน3ารครั้งจัดกิจกรรมเพื่อสังคม,มและสิ่งแวดล้อมร่วมกับชุดประสานงานประจําพื้นที่ชายแดนไทยลาวจานวนหนึ่งครั้งจัดแข่งกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ร่วมกับชุดประสานงานประจําพื้นที่ชายแดน จำลำนวน4ครั้งจัดโครงการสร้างความสัมพันธ์จำนวน8ครั้งด้านการอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจำนวนสครั้งด้านให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกจำนวน3ครั้งการพบปะในโอกาสต่างๆจำนวน7ครั้งการแลกเปลี่ยนศึกษาดูงานจำนวน2ครั้งการดำเนินโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งผู้ขนานตามแนวชายแดนโดยแบ่งมอบการดำเนินการให้กับกองบังคับการควบคุมทั้ง3หน่วยเป็นส่วนกับเพื่อนดำเนินการครบทั้ง5พื้นที่หมู่บ้านผู้ขนานใน5จังหวัดชายแดนผลลัพธ์ที่ได้กลุ่มเป้าหมายทั้งประชาชน และส่วนราชการของไทยและสปปลาวได้มีกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์ร่วมกันลดความระบาดแวงและสร้างสภาพแวดล้อมให้เกื้อกูลต่อการปฏิบัติการแก้ไขปัญหาความมั่นคงนำไปสู่การสนับสนุนงานด้านยุทธการและการข่าวในพื้นที่พันธกิจที่5การปฏิบัติในพื้นที่ระวังป้องกันหน่วยข่าวกรองทางทหารของกองกําลังศุลศักดิ์มนตรีทาการพิสูจน์ทราบที่ตั้งการวางกําลังของกองทัพประชาชนลาวอย่างต่อเนื่องจํานวน45ข่าวเพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลสําหรับปรับปรุงทำเนียบกำลังรบของฝ่ายตรงข้ามรวมทั้งทําการติด ตามตรวจสอบข่าวสารความเคลื่อนไหวภายนอกประเทศจำนวน985ข่าวและเล่าตะเวนทางน้ำอย่างต่อเนื่องเพื่อดำเนินการตรวจสอบเกาะดอนในพื้นที่รับผิดชอบการปฏิบัติงานที่สำคัญอื่นๆการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมุ่งเน้นให้ดำรงการสืบสารกิจกรรมตามพระราชประสงค์รักษาและต่อยอดงานด้านหัตถศิลป์ที่ต้องการให้ราษฎรในชุมชนมีอาชีพเสริมและมีรายได้อนุรักษ์พื้นฟูขยายผลสู่ชุมชนตามกรอบกลยุทธ์9ด้านที่กองศิลปาชีพกำหนด ที่สำคัญคือการบริหารและการอำนวยการโดยการตรวจเยี่ยมติดตามขับเคลื่อนงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจากผู้พัชาตามลําดับชั้นจํานวน47ครั้งการพัฒนาศักยภาพจัดครูศิลปะชีพเข้าฝึกอบรมเพิ่มศักยภาพให้กับสมาชิกราษฎรและเยาวชนที่มีความสนใจเพื่อเพิ่มทักษะฝีมือและถ่ายทอดองค์ความรู้งานหัตถศิลป์ไทยสู่คนรุ่นหลังได้สืบสานต่อยอดจำนวน29ครั้ง กิจกรรมสุรศักดิ์มนตรีอาร์มีรัน2024วิ่งหนีเพื่อน้องชายแดนครั้งที่1มีวัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้คงเหลือไปจัดหาอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนในพื้นที่ชายแดนที่ขาดแลคลนผลลัพธ์จากกิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและเครือข่ายภาคประชาชนให้การสนับสนุนและเข้าร่วมกิจกรรมทําให้มียอดผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมวิ่งมากกว่า900คนผลสำฤทธิ์ที่สําคัญหน่วยงานและภาคประชาชนมีความประทับใจ และอยากให้มีการจัดกิจกรรมอีกในปีต่อๆไปก่อให้เกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายกิจการพลเรือนและสร้างการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนต่อเนื่องจากกิจกรรมได้จัดหาอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬามอบให้กับโรงเรียนชายแดนที่สําคัญคือผู้บัญชาก,การศูนย์ปฏิบัติการกองขบกได้ให้เกียรติเป็นประธานในกิจกรรมณโรงเรียนบ้านพกนิ้วอําเภอเชียงคานจังหวัดเลยกิจกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมดําเนินการจํานวน14ครั้ง มีสิ่งของที่นำไปจัดกิจกรรมจำนวน6รายการประกอบด้วยผ้าห่มกันหนาวถุงยังชีพอุปกรณ์กีฬาถุงยังชีพเพื่อการศึกษาทุนการศึกษาและไม้เท้าผลลัพธ์จากกิจกรรมทำให้ส่วนราชการประชาชนและนักเรียนในพื้นที่มีความประทับใจซึ่งในระยะยาวหน่วยจะยังคงดำรงความสัมพันธ์และพัฒนาให้เป็นเครือข่ายมวลชนที่พร้อมสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยต่อไปการขับเคลื่อนง,งานด้านการประชาสัมพันธ์ โดยศูนย์ประชาสัมพันธ์กองกําลังสุรศักดิ์มนตรีได้จัดทําสื่อประชาสัมพันธ์ในทุกแพลตฟอร์มรวม6,287ครั้งมีผู้ติดตามจํานวน43,63คนเปรียบเทียบกับปี2 5 1 6เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ1.86นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาสัมพันธ์กับทีมโพสก,กองทบกศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทบกและสื่อมวลชนในพื้นที่เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาการประชาสัมพันธ์ของหน่วย ส่งผลให้มีผลการประชาสัมพันธ์สรุปได้ดังนี้สื่อประชาสัมพันธ์ของกองทัพบกนำผลงานของหน่วยไปประชาสัมพันธ์จำนวน2 9ข่าวที่สำคัญได้แก่เพจ a c e b o o k กองทัพบก Royal Thai Army สื่อโทรทัศน์ช่อง5จอ LED และวารสารข่าวทหารบกสื่อประชาสัมพันธ์ของพลเรือนนำผลงานของหน่วยไปประชาสัมพันธ์จำนวน258ข่าวทั้งนี้สื่อที่มีผู้ติดตามและพัฒนาอย่างเห็นชัดเจนคือการประชาสัมพันธ์ผ่านแอปพลิเคชัน t i k t o k ปัจจุบัน มีผู้ติดตามจำนวน2,451คนยอดผู้เข้าชมสะสม6,699ครั้งการตรวจเยี่ยมของผู้บัญชาในห่วงที่ผ่านมาหน่วยรับการตรวจเยี่ยมบำรุงฝันให้กับกำลังคลที่ปฏิบัติงานในสนามจากผู้ผบัญชาในพื้นที่รับผิดชอบรวมทั้งการตรวจติดตามการปฏิบัติงานของกองกำลังป้องกันชายแดนจำนวน42ครั้งรายละเอียดตามภาพฉายประกอบด้วยองคมนตรีนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกรองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองและผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีการดําเนินการด้านธุรการกําลังพลและส่งกําลังบำรุงด้านธุรการกําลังพลมีการดําเนินการที่สําคัญดังนี้มอบเงินช่วยเหลือให้กับกาลังพลและครอบครัวที่เสียชีวิตเจ็บป่วยและคลอดบุตรรวมจํานวน26รายพร้อมทั้งได้จัดทําประกันชีวิตให้กับกําลังพลที่ออกปฏิบัติราชการสนามโดยกําลังพลได้รับสวัสดิการครบถ้้้ววนนนนนททุกาาาายยใ่่่งีผผมหไดจัูบบคญ และฝ่ายอำนวยการเดินทางตรวจติดตามการพัฒนาปรับปรุงคุณภาพชีวิตกาลังพลทั้งในด้านสิทธิสวัสดิการด้านที่พักอาศัยและประสิทธิภาพหน่วยทหารในด้านต่างๆหน่วยระดับกองบังคับการควบคุมและหน่วยระดับกองร้อยเพื่อติดตามความคืบหน้าและให้ข้อเสนอแนะในการพัฒนาหน่วยต่อไปดําเนินการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบรมมงศาทุวงและร่วมกิจกรรมทาบุญเนื่องในวันสําคัญต่างๆเราทาพิธีประดับเครื่องหมายยศกําลังพลที่ได้รับการเลื่อนยศสูงขึ้นเพื่อให้กําลังพลเกิดความภาคภูมิใจในการปฏิบัติางาน การส่งกำลังบำรุงในห่วงปีงบประมาณ2,567ได้ดำเนินการเบิกรับสิ่งอุปกรณ์จากหน่วยเหนือเพื่อทำการแจกจ่ายสนับสนุนการปฏิบัติงานให้กับหน่วยดังนี้สายขนส่งเบิกรับรถยนต์บรรทุกปกติขนาดเล็กจำนวน3คันสายสื่อสารจำนวน6รายการพร้อมดำเนินการแจกจ่ายสิ่งอุปกรณ์และยุทธโปกรณ์พิเศษให้กับหน่วยในอัตราและหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการจำนวน26รายการทำให้เพิ่มขีดความสามารถในการปฏิบัติงานได้เป็นอย่างมากนอกจากนี้ได้จัดตั้งคณะกรรมการสำรวจและตรวจสอบสิ่งอุปกรณ์ที่ได้ดำเนินการแจกจ่ายให้ กับหน่วยในอันตราและหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธาการและดําเนินการส่งซ่อมสอปที่ชํารุดจานวน สการพัฒนาและปรับปรุงหน่วยผู้บัญชาการกองกําลังสุรศักดิ์มนตรีมีความมุ่งมั่นที่จะทําการพัฒนาและปรับปรุงหน่วยให้มีความทันสมัยและเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่กําลังพลโดยในห่วงที่ผ่านมามีการพัฒนาปรับปรุงหน่วยที่สําคัญดังนี้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยเหนือดังนี้ปรับปรุงอาคารที่พักกําลังพลตึกตัวแอลทำให้กําลังพลที่พักอาศัยในอาคารดังกล่าวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อเติมอาคารบริเวณด้านหลังกองบัญชาการกองกาลังสุรศักดิ์มนตรีเพื่อให้ไปที่รับประทานอาหารของกําลัง ติดตั้งเครื่องปรับอากาศบริเวณอาคารห้องอบรมกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค2ส่วนแยกหนึ่งเพื่อใช้รองรับการประชุมและการอบรมของกําลังพลใช้งบประมาณของหน่วยและขอรับการสนับสนุนจากภาคประชาชนดังนี้ก่อสร้างร้านกาแฟในคาลาเพื่อเป็นสวัสดิการของหน่วยนํากําไรที่ได้จากการประกอบการมาจัดเป็นสวัสดิการต่างๆให้กับกําลังพลโดยรับโควตีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานเปิดร้านกาแฟปรบับปรุงภูมิทัศน์บริเวณทางเข้าสวนหย่อมด้านหน้ากองบัญชาการสวนหย่อมที่พักุูงขับบัญชาพร้มอมติดตั้งไฟสองสว่างไหลาทางเพื่อทําให้เกิดความสวยงามและเพิ่มความปลอดภัยให้แก่กลาลังคนในการใช้รถใช้ถนนมากยิ่งขึ้นดําเนินการปรบับปรุงภูมิทัศน์ด้านหน้ากองบัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยติดตั้งไม้ระแนงบางตาและป้ายคาขวัญกองทัพบกดําเนินการย้ายรูปหล่อจอมพลเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีมาไวใ้ให้กลาลังพลได้สักการะบริเวณห้องโถงทางเข้ากองบัญชาการอกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีดดํําาาเนนิกรจัท ห้องเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิธฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมาราชกุมารีในวโรกาสเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันดีกองพลทหารราบที่3ากองกำลังสุรศักดิ์มนตรีขออนุญาตตำเรียนสรุปผลการปฏิบัติงานรอบ1ปีประจำปี2567เพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้ครับ